สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารของแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุล มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าวันคล้ายวันเกิดของสาวแอฟทักษอร ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ก็ได้เค้กไปหลายก้อนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเค้กจากพี่หนุ่มกรรชัย พร้อมด้วยคำอวยพรอีกว่า อีก สาม ปี พี่จะไปงานแต่งแอฟนะ และที่สะดุดตามากๆ ก็คงจะเป็นเค้กจากหมอช้าง หมอดูชื่อดัง และยังสนิทกับแอฟทักษอรมากๆ มีเค้กมาฝากด้วยเช่นกัน ซึ่งในเค้กก็เขียนคำว่า หมอดูทัก เนื้อคู่คนนั้นชื่อนนท์จ้า งานนี้ทำเอาแอฟทักษอรถึงกับเขินหนักมาก และนอกจากนั้นก็ยังมีเค้กก้อนพิเศษ จากหวานใจหนุ่มนนกุลอีกด้วย แถมยังพากันไปฉลองวันเกิดด้วยกัน สาม คน มีน้องปีใหม่ มีนนกุล แล้วก็มีแอฟทักษอร และในเค้กก็มีตัวแทนของแอฟทักษอร และนนกุลอยู่ในนั้นด้วย โดยน้องปีใหม่บอกว่าพี่นนท์เป็นโคอาล่า ส่วนมามีเป็นกระต่าย ก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่น่ารัก และก็อบอุ่นมากๆเลยทีเดียว และต่อมาทางด้านของ ไอ จี โพลิพัทจัดให้ ก็ได้โพสต์คลิปแอฟทักษอรกำลังนั่งทานเค้กอยู่ ซึ่งเป็นเค้กของหมอช้างที่ได้เขียนว่า หมอดูทัก เนื้อคู่คนนั้นชื่อนนท์กับเขียนแคปชั่นแซวว่า รีวิวรสชาตินนท์อร่อยจนหยุดไม่ได้ งานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับเข้ามาแซวกันไม่หยุดเลยทีเดียว อาทิเช่น หวานมากใช่ไหมคะ กินจากนนท์ไปถึงอยุธยาเลย แหมแต่ละมุกของอาจารย์ช้าง คนกินไม่เขิน แต่คนเขินน่าจะเป็นชื่อที่อยู่บนเค้กค่ะ นนท์น่าจะหวานมากแน่ๆ พี่แอฟกินไม่หยุดเลย ก็เรียกได้ว่าน่ารักกันจริงๆเลยค่ะ สำหรับแอฟทักษอรและนนกุล และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ